คงเป็นงานเดียวของระเบียบที่ได้มาชุมแสง แต่ว่านครสวรรค์นี่คือมาบ่อยมาแทบทุกปีเลย วันนี้ก็อาจจะใช้เสียงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยครับ เราถึงชลบุรี พูดได้ดีมากครับ รอที่พานทองเนอะใช่ไหมรอที่พานทองพานทองคือชลบุรีใช่ไหม พานทองนี่ชลบุรีด้วยเนาะถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าผมจำผิด ไม่น่าจะผิดหรอกพานทองก็ชลบุรีแหละถูกละ มักหมอลำเพราะเจ้า นารากร <laughs> ผมก็ยังไม่เก่งครับ <laughs> ผมก็ยังไม่เก่งขนาดนั้น แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบนะครับ <laughs> โคราชคิดถึงอ้ายแล้วอ้ายเพิ่งไปโคราชมาเมื่อกี้นี่เอง น้องเฟิร์นก็เพิ่งเจออ้ายตอนที่ วันเกิดอ้ายนี่เอง จะบอกว่าเดือนธันวาก็เป็นเดือนหนึ่งที่คนเกิดเยอะมากเลย ไม่มีใครจะชวนคุยอะไรเลยเหรอ เอาเราก็นั่งดูผมแต่งหน้าไปแล้วกันนะ พอให้ผมได้มีเพื่อนคุยอะ ถ้าไม่มีเพื่อนคุยนี่จะเกิดการหลับขึ้นได้เลยแหละผมบอกเลย คิ้วเริ่มเลอะละ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดคิ้วทีหลัง หน้าเวทีวันนี้น่า จะชอบเต้ยกัน พอสมควรครับ เพราะว่าช่วงออกคอนเสิร์ตไปนี่คือ ทุกคนทำการเต้นหน้าฮ้านแล้ว ขอนั่งดูหน้าอ้ายก็มีความสุขแล้ว โอ้โห พูดดีมากเลยเหมียวเอ้ย ชอบเสียงนาราชอบความจอย <laughs> ผมจอยใช่ไหม สวัสดีครับ อยากฟังพระเอกร้องห่วงเจ้าผู้สาวเพิ่น ร้องยังไงเฮ้ยผมเคยเสียมาเตยเด้ฟังข่าวลือเรื่องราวเข้าเธอ ฟังข่าวลือในเรื่องราวเข้าเธอยังห่วงเสมอ ถ้ามีน้ำตาว่าโอ้ยเดลาพันตาสู่เก่านะติแม่นบ่เพลงนี้แม่นบ่ ความสูงแก่เจ้าสิมีบางบ่นอ อย่าได้ท้อให้สู้ต่อเด้อใจ ยามใดมีทุกข์ให้คิดเห็นเบอร์อ้าย แม่นบ่ เพลงเดียวกันบ่ แหม เคยส่งแล้วครับ <laughs> ผมอยากจะร้องไห้ เคยส่งแล้ว อาจารย์ดนตรีเล่นไม่ได้ครับ ผมอุตส่าห์ซื้อโน้ตเพลง ขอซื้อโน้ตเพลงจากน้องอาร์ตนะ จากน้องอาร์ต น้องแอน อรดีนะครับ น้องมีโน้ตเพลงนี้ผมก็เลยขอน้อง น้องก็บ่เอาเงินดอก น้องให้ซื่อๆ รอเจอที่สระบุรี ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะเมื่อกี้ ผมแต่งหน้าอยู่ พิมพ์ใหม่นะ สวัสดีครับ คิดฮอดจนฝันเห็นหลายเทื่อ น่ารัก น่ารัก น่ารักมากเลย สวัสดีน้องมัดด้วยนะครับ น้องมัดคนสวยของพี่ รอเจอสารคาม วันไหนล่ะครับแม่ วันที่สารคามคือวาปีปทุมหรือเปล่า เอ้ย ไม่ กุมภวาปีหรือเปล่า เอ้า วาปีปทุมหรือกุมภวาปีกันแน่นี่ครับแม่ อำเภอ <laughs> ชอบทุกเพลงที่นาร้องมาก ผมมีผลงานเพลงที่จะให้ฟังอีกเยอะมากเลยครับ แต่จะขออนุญาตทยอยลงนะครับ เพราะว่าผมอยากให้มี MV ครับ ผมอยากให้มี MV ทุกเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลง cover หรือเพลงอะไรก็ตามครับ อยากให้มี MV มันก็เลยช้า ซึ่งตอนนี้แบบเพลงที่เป็น master อะคือเสร็จแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย MV ซึ่งวันที่ 18 นี้จะได้ถ่าย MV ผลงานเพลงหนึ่งครับ ผู้บ่าวขี้เหล้ากับผู้สาวอย่างนี้แหละ อีหลีครับ เพลง ชื่อเพลงนี้อีหลี เป็นเพลงของทางท็อปไลน์ครับ เป็นเพลงช้า ใส่รีหน่อย พี่ท็อปหล่อมาก รีเทนเนอร์น่าจะอยู่ในกระเป๋า อยู่ในซีลีนมั้ง ไม่ได้เอาลงมาครับ อยากฟังพบรักที่แม่กลองสดๆ เลย ถ่าย MV วันที่ 18 นี้ครับ ที่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับ นางเอก MV น่าสิแม่นน้องปูเปรี้ยวครับ น้องปูเปรี้ยวเป็นนางเอก MV เพลงนี้ครับ เป็นเพลงช้าครับอกหัก อกหักย้อนว่าเจ้าของเป็นขี้เหล้านะครับขี้เหล้าหลาย บักขี้เหล้าฮักคนขี้ตั๋วประมาณนั้นประมาณนั้นครับ ผู้บ่าวขี้เหล้ามักผู้ฮักผู้สาวขี้ตั๋วนี่อย่างนี้แหละครับ ว่าบาปความหมายเพลงดีเด้อว่าบาปเด้อว่าไม่ได้ สารคามกินหมูเค็ม ขออนุญาตนั่งในท่าที่สบายครับผมเลยซูมกล้อง เจอกันเลยวันที่8 18อ๋อ18แล้วก็จะเป็น มาแล้วป้าป่าสวัสดีน้องฝ้ายครับชอบแนวร้องเพลงน้ำตาหยดรถไฟผูกแขนใช่ไหม แต่จริงน้องท็อปหล่อมาก ขอแม่ข่อยมักเจ้าคักแล้วเจ้าบ่มาข่อยในตี <laughs> มีการเซลด้วย อยากเจอพระเอกอีกแล้ว แกล้งทรมาน ถึกรางวัลงวดนี้สิจ้างมาเบิ่งคนเดียวดอกมักอ้ายหลาย ให้คนอื่นเบิ่งนำแน่ ให้คนอื่นได้เบิ่งนำแน่ครับ ผมจะเหงานะ เป็นคนที่โดนหมอลำอะไรนะผมอ่านไม่ทันอ่ะ คอมเมนต์หลายแท้ ไปหา22ติดตาม3อาทิตย์ติดหนัก3อาทิตย์ เพิ่งติดตาม3อาทิตย์เหรอเอาดีๆ จีบสาวฟังลำจีบสาวนะฮะหรือเปล่า งานมีอยู่ใกล้ๆอยากไปฟังลำอยากไปเจอตัวจริงน่ารักสักครั้งกินข้าวกับอย่างคือรอแท้ กินข้าวใบน้ำตาครับ ลงคารมคำอ้อน มาหลอกมาวอนให้มีความหวัง ทำท่าที เคียงข้าง สนิทสนม หวานคารมลวงใจทุกครั้งที่เข้ามาก็หวังเพียงแต่ได้ พอหมดความหวานน้ำตาลยังกลายจากหวานจนหมดใจ ต้องมากลาย เป็นคม กินข้าวใบน้ำตาครับ พี่ท็อปเก่งที่สุดมีกำลังใจและได้รับคำชมจากน้องมัดเนี่ย จังคิดถึงจังโอ้พี่ไอคิดถึงพี่ไอมากเลย พี่ไอครับคิดถึงพี่ไอจริงๆ ผมยังไม่มีโอกาสไปนั่งดูลิเกศรรามสักทีเลยเนี่ยพี่เชื่อไหม โอ้ยเศร้าใจ ต้องหาโอกาสหล่อยไปหาพี่ไอบ้างละผมเนี่ย ห้องเอียงกับมวลครับเสียงดีจังครับขอบคุณครับ18เจอกันพระเอก จะรอดูที่บ้านเจสี่บ้านเจสี่คือวันไหนอะ คิดฮอ คอยข่าวสาวอุดรเฮ้ยคอยข่าวสาวอุดรผมก็ชอบมีแฟนยังไม่มีครับ หนุ่มอุบล ลง มนต์หักสาวอุดร เมื่อลมหนาวปี ก่อนเจ้ามาฟ้อนงานทุ่งสีเมือง ขอบคุณพี่ไอครับนะมาแอบเปละ มาพ่นเงินพ่นทองใส่อะไรตรงนี้พี่ ผมก็เอาละสิ